ไม่เนื้อโคตร
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม ก็ได้เวลาเนาะพี่น้อง เมนูของเราในวันนี้ก็ หมกปลานะฮะ นะก็ หมกปลาตองเนาะ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารัก
หมกปลานี้ต้องปราบเซียนนะ FC
นี่ครับ
นะ
มานั่งกินข้าวด้วยกัน
ศูนย์รวมก้างนะฮะอยู่ที่ป่าตองครับ
ตำถั่ว นึ่งผัก แล้วก็หมกปลาตอง
ไม่ได้กินนะแม่เด้อ
ผักอะไรนี่
น้องชายก็ไปเก็บผักหวานมา
ต้องเก็บมาแล้วบ่ล่ะ
ย่างไปแล้ว
โอ้ ผักหวานชราแล้วครับ FC
ตัวหมา
ผักหวานแก่แล้ว
ตัวหมาเลยห่อเดียว
มาหาแม่รถเถอะก่อนนะ
เอามาห่อหนึ่งเลือดดุ่มได้ห่อ
ต้มข้าวแม่ก่อนมาหาแม่ไปซื้อใหม่
มีว่ากินปลา
เออ
ไปกินน้ำเบี้ยเมื่อกี้หน่อยนึง กลาง
เมืองมันวะเหมือนตัวเองจะกินได้นะ FC ตัดหัวมันมา พี่เจ้าก็กินเป็นอยี่บ่พี่
เอาตัวไหนก่อนเนี่ย
ส่วนน้องไอเดียก็ต้มมาม่านะครับ
เอาน้ำใสก็ได้ออกมา น้ำใสยุโตะฮันเด้ ไม่ต้องไปซื้อเอา
น้ำมันเขา
เดี๋ยวมีก่อน
พากันต้มมาม่าไอ้บุฟเฟ่ต์มาม่านะคะ
ดังว่าถ้าโต้ปืนมาหน่อยก็ได้นะ
อืม
ปลาตัวนี้มันกลางมันจะ100 เซนเนาะ
ทั้งตัว ไม่รู้จะพูดยังไง มีแต่เนื้อ เนื้อก้าง
จำนะ
สุดยอดกินยากที่อยู่ที่ป่าตองนะครับ FC
ก็เราก็ต้องเรียนถึงอย่างเนาะ
นี่เมียนพัดกับปลานะปลากลางนะ
วันจันทร์
เดี๋ยวทำงานไปนี่ นี่คือจมอยู่ป่าแต่เมื่อคืน
มันสุกคักเลย ไข่มันเก๋แล้วเนาะนี่เนาะ
ไม่มารยาทของคนไทยครับทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง
ของเขามันเหลว มาซอยตัวเอาจานมาป้านะ โอ้มันมีเป็นซีบเว้ย
เราได้กินไข่เนาะ
ซีบ
ก็เสียบแค่ไข่มัน
ไข่มันแก่ไหม เนาะปลาเนาะ
โอ้ยกล้างเยอะเลยครับพี่
ถ้าเนื้อกินหอย ไม่ได้บาดเอาข้าวเฮา
นี่คือผักคุณฮูมนะฮะ
นี่คือผักคุณแงกนะคะ กินกับตำโถ
ไปซื้อหอผักคุณแม่
อ๋อ
อ๋อ
มันไม่มีมารยาทเลยมาหาก็จะไม่ให้เลือกปลาแดก
ปลากิน ใช่ไหม
ปลารับประทาน
หวังว่าจะจูบหัวปลา ตองพี่น้องเอ้ยกุดเอาหัวมัน
ผ้าปลาตองนะครับ
FC หัวมันนี่เอามาเป็นของตัวเองเลยนะ
ต้องลาบนะครับ FC
จำกินแต่น้ำมันเลย ปลานั้นก็แน่แล้วเนาะ
ให้เจ้าบุญอะไรกลับบ้าน
น้ำบอกไว้แล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ไปเซ็ตไปเดี๋ยว
เมื่อบ้านยาวเริ่มจะเริ่มมาป่าเมื่อแล้ว
บ่บ่บ่แต่ย้ายรถ
ว่าย
มอนี่มอยากอย่างเนาะ
อืม
พี่บุฟเฟ่ต์น้ำมันนี่
หยัง
มาม่า
เออ
มามาดู
เอาก่อนเลย
เดี๋ยวเอาก่อน
อ่ะแม่หยิบมาม่าเหือตรงนี้ก่อน
อยู่ที่เลยอยู่ใน
เอาไอ้ตัวสจานไปแล้ว
กินยากจริงๆครับ FC ตำถั่วดีกว่า
เอาแกะ
อาหารมื้อนี้ครับ
เอามีดไหมนะ
ยากที่สุดเลยครับ FC วู้ แม่ยายผมตาดีจริงๆเนาะ
แสบคุ้มตาครับแสบหน้าครับแสบห่อนก็ไหวเลย
ต้องยำให้นานๆยำเคี้ยวให้นานๆนะ FC เนาะ
ยำหึง
ยำนึง
อยู่ไหนอะไรไม่เตียงมา
มันได้ของพกอยู่ลูก
ไปหามาม่าลุงลุกแล้ว
แล้วไปหามาม่านะครับ FC ลงมาต่อย
ทำแล้วมีจะไปแล้วเขาก็ไปที่ก็โลกก็เงียนไป เอา จะได้เป็นคนมีเส้น
กินทอดไข่ดีกว่าเนาะ <laughs>
นิสัยคนทำให้กินเขาก็น้อยใจแหละอย่าพูด บอกว่าอย่าติ
ไม่ได้ตีมันตีกลางเนาะไม่ได้ตีว่าทำอันนี้
อร่อยอยู่แต่เพียงเดียวครับ FC มันก้างเยอะ
ผมไม่เคยบ่นนะ FC เนาะ
มีแต่ละคนกินนะครับ FC
อืม
ระวังได้ไปหาหมอเด้อ กินปลาตอน
จ้ำตำถู กินข้าวกับมาม่านะคะคือเนี่ย หัวปลานี่ เสียใจมาก
คิดว่าเป็นหัวปลาช่อนนะครับทีแรก แม่มาต่อย แม่มาต่อยคิดว่าเป็นหัวปลาช่อนปลาดุก
ขุดเอาเลยแล้ว
สุดเอาเลย
แต่ว่ามื้อนี้ใครของวัดนี่ได้เนาะของวัดยังคำมันสิฮ้อนได้ยังวัดเนาะ
บ่มื้อนี้แล้วฮ้อน
มือนี้ห้อนสุด
แม่นบ่ครับ
มันก็ตัวไปคุณเนาะเฮาอยู่เฮือนน่ะติ เนาะ พี่น้อง อากาศเย็นดี
ลมพัดวีวี เล่นน้ำพายเรือ
จากลมพัดที่เลย
น้ำไม่ได้ลึกนะ FC
มี FC หลายท่านเป็นห่วงเนาะก็ขอบคุณเนาะ
ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงเนาะ
น้ำลึกประมาณ เมตร
ท่วมหัวก็นี่แหละ
น้ำอยู่ไหน
กว่า
แค่นี้
บอกรู้ว่ามันแห้งลงหลาย
ถึงค้าง
มันแห้งลงแล้วป่ะ
มันแห้งลงหลายแล้วลงกลางอันยังเพียงนี่ค่อยลงกะ
อ๋อ มันแห้งแล้วเนาะ
มีเตะแล้วหึงละ
เพียงข้างแสดงว่า
ทำข้างนึง อยู่กลางคนยืนได้เลย
น้ำมันตื้นแล้วเด็กๆต้องไปเล่นวันนี้
เหมาะเลยเนาะเรือนี่เนาะ
ก็ประมาณนี้เนาะทุกท่าน
กลัว ถ้า
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
น้องไอเดียลงไปเล่นบ่อยๆกลัวปลาตายนะครับ